ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการพระเจ้า บทเพลงชื่นชูใจ กาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 9
ให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจ แล้วเราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควร กาลาเทียบทที่6ข้อที่9อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจ แล้วเราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควร กาลาเทียบทที่6ข้อที่9
อารัมภบทธรรม สดุดีบทที่ 92 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 เป็นการดีที่จะขอบพระคุณพระยาเวห์ ข้าแต่องค์ผู้สูงสุด ที่จะร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ ที่จะประกาศความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้า และประกาศความสัตย์ซื่อของพระองค์ในกลางคืน ด้วยพิณ10สายและพิณใหญ่ และด้วยเสียงพิณเขาคู่ข้าแต่พระยาเวห์ เพราะพระองค์ทรงทำให้ข้าพระองค์ยินดีด้วยพระราชกิจของพระองค์ ข้าพระองค์ร้องเพลงด้วยความยินดี เนื่องด้วยผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ เพลงนมัสการพระเจ้า แสนสุขสันต์วันประชุมนี้
แสนสุขสันต์วันประชุมนี้ สวัสดีวันนี้เป็นวันสุขใจ เป็นมิ่งมงคลไม่ต้องกระวนกระวายพระพรจะหลั่งไหล มาให้แก่ท่าน จงรับความชื่นบานให้วิญญาณของท่านทั้งหลายจงผ่องใส ยินดี ขออวยพร วันประชุมนี้เป็นราศีประกอบความดีต่อไป ขอโปรดประทานความรักนิรันดร์ในใจ สวมทับสิ่งชั่วร้ายเมื่อทุกข์ทดลองขอพระคริสต์คุ้มครองอย่าให้ต้องแพ้พ่ายภัยรีมีแต่พระพรชัย ขอถวายพระเกียรติยศ และหมดทั้งไอสวัญญานุภาพ แด่องค์พระคริสต์ผู้พลิกชีวิตไทยบาปพระโลหิตอาบนองพระวรกายมีชัยเหนือความตายข้าพระเจ้าทั้งหลายถวายความจงรักภักดี อา เมน
อธิษฐานสรรเสริญขอการทรงนำและอธิษฐานตามแบบที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสสอน ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียว ข้าพระองค์ขอสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้นมัสการพระองค์ ขอถ้อยคำแห่งชีวิตจากพระคัมภีร์ที่จะได้ฟังจะสามารถนำไปปฏิบัติ เพราะพระคำของพระองค์เป็นความจริง เป็นแสงสว่าง และข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณที่ทรงสอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้อธิษฐานตามแบบที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสสอนว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้ ขอโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น ขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับคุณครูมี นิทานการ์ตูน จะมาให้นักเรียนดูนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่นักเรียนพึงปฏิบัติตัวเวลาอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่เชิญชมครับ
แดนนี่ มากินข้าวได้แล้ว แม่เพิ่งจะทำความสะอาดบ้านนะ อย่าลืมถอดรองเท้าล่ะ
ครับแม่ เครื่องบินพร้อมจะลงจอดแล้ว
แดนนี่ แม่บอกลูกให้ถอดรองเท้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
วันนี้แม่ทำความสะอาดบ้านเหนื่อยมากนะ แม่จะรู้สึกยังไงได้เห็นอย่างเนี้ย
ผมขอโทษครับพ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราช่วยกันทำความสะอาดดีกว่า งานไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
รู้ไหม นี่ถ้าลูกเชื่อฟังแม่นะ ลูกก็ไม่ต้องมาทำงานทั้งหมดนี่หรอก ฟังนะลูกเมื่อพ่อกับแม่บอกให้ลูกทำอะไรนั่นเพราะพ่อแม่รักลูกเราอยากให้ลูกได้สิ่งดีที่สุด จำที่เรานมัสการประจำครอบครัวได้ไหม ในหนังสือเอเฟโซนี่ไง บทอะไรนะ
6มั้ง
ใช่แล้วเก่งมาก นี่แหละคือสิ่งที่พระยะโฮวาอยากให้ลูกทำ บุตรทั้งหลายก็ลูกนั่นแหละแต่นี่ จงเชื่อฟังบิดามารดา แล้วลูกจะอยู่ดีมีสุข เพราะอย่างนี้แหละที่ลูกควรเชื่อฟังพ่อแม่เสมอ
อาหารพร้อมแล้วจ้า มากินกันเลย
ไปเถอะเราไปกินข้าวกัน
ครับพ่อ
ลุก
มาทางนี้ โอเค ปีบปีบปีบ โอเคหยุด ปีบปีบปีบ เฮ้ยเกือบชนฉันแล้วขอโทษ ปล่อยลูกหินได้
ทำไมรกอย่างนี้ แดนนี่ได้เวลานมัสการประจำครอบครัวแล้ว หยิบหนังสือลูกมา แล้วก็เก็บลูกหินให้หมดนะ ไม่งั้นอาจมีคนบาดเจ็บได้
ลูกควรเชื่อฟังพ่อกับแม่เสมอ
ขอบใจมาก แม่ภูมิใจมากที่ลูกเชื่อฟัง เรารีบไปกันเถอะ
โซเฟีย ลูกเห็นอะไรในภาพนี้ โอ้ ดีมาก ทุกคนมากันหมดแล้ว ให้เราอธิษฐานก่อนนมัสการประจำครอบครัวกัน
นักเรียนครับเป็นยังไงบ้างการ์ตูนที่นักเรียนได้ชมไป คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้าน หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่กลับมาทำงานบ้านหลังจากที่ท่านกลับมาจากที่ทำงาน ท่านจะเหนื่อยมากนะครับถ้าเกิดว่า นักเรียนที่เป็นลูกไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดของบ้านหรือไม่ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านหรือไม่ปฏิบัติตาม คำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ นักเรียนเห็นไหมในการ์ตูน ถ้าเกิดว่า น้องคนนั้นไม่ปฏิบัติตามอย่างที่คุณแม่บอกอาจจะเกิดความเสียหายหรือว่าเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นข้าวของเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียน ควรจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่ นะครับ ดังที่พระคัมภีร์เอเฟซัส 6 นะครับได้กล่าวไว้ว่า บุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่านี่เป็นเรื่องถูกต้อง จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้านี่เป็นบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญากำกับด้วย เพื่อเจ้าจะไปดีมาดีและมีอายุยืนยาวบนโลก ถ้าเกิดว่านักเรียนเชื่อฟังพ่อแม่นะครับ มันก็จะส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดีนะครับและเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่พ่อแม่ก็จะสบายใจแล้วก็ชื่นใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ผู้ที่เป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระเจ้าผู้ที่ทรงมีแต่ความรักความเมตตาข้าพระองค์ขอขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตและลมหายใจของข้าพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่นำนักเรียนทั้งหลายเข้ามาศึกษาในสถานศึกษาของพระองค์ เพื่อที่จะนำทางชีวิตในอนาคตเมื่อเขาเติบใหญ่ ขอพระองค์ทรงโปรดดูแลและปกปักรักษาพวกเขาให้ปลอดภัยในเส้นทางการดำเนินชีวิตของพวกเขา ข้าพระองค์ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สวัสดีครับนักเรียน
พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมลปุถุชนพ้นราคี อาเมน